ก็มาอ่าน patch note พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกันนี้นะครับ ก็เข้ามาตัวใหม่ สอง ตัวนะครับ เป็นคายอดีตสี่จักรพรรดิแล้วก็มู่หลันนะครับ แล้วก็เขาจะมีแจ้งเตือนด้วยนะครับว่า สอง ตัวเนี้ยจะไม่มีในตู้ pick up นะครับของหวนคืนสู่ฮาวาซาน ก็คือเขาก็ดักไว้แล้วแหละว่าแบบคนที่ยังไม่ได้กดเจ้าตู้ชองมายองใช่ไหมก็เจ้าตู้ collab เนี่ยมันลากยาวทั้งหมด สี่ อาทิตย์นะครับ ก็นั่นแหละมันจะลากกินช่วงไปถึงตู้ของเจ้าคายด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ก็จะมีเวลานะ ว่าจะกดตัวไหนประมาณเท่าไหร่ มาพร้อมกันอยู่พร้อมกันแล้วก็หมดพร้อมกันแล้วนะครับ แต่ว่านั่นแหละ คือพวกตัวใหม่อย่างคายแล้วก็มู่หลานอาจจะไม่มีปรากฏในตู้ของ collab แค่นั้นนะครับ อ่ะสำหรับอดีตจักรพรรดิคายนะครับ ก็ใช้โซ่นะครับ เป็นประเภทระยะใกล้นะโจมตีใกล้ที่สุดก่อน ตัวการตีติด critical นะครับเมื่อใช้งานจะโจมตีต่อเนื่อง ได้สูงสุดถึง สาม ครั้งนะครับ โดยการโจมตีแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหาย critical นะครับคือ สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ สาม ครั้งเลยเหรอ เท่ากับว่าถ้าตีครบ สาม ครั้งคือ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมยังงงอยู่นิดนึงว่าคำอธิบายที่ว่า เมื่อใช้งานจะโจมตีต่อเนื่องได้สูงสุด สาม ครั้งเนี่ย แสดงว่าก็เป็นไปได้ตั้งแต่ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งหรือเปล่า อาจจะ random หรือเปล่าแต่ไม่ใช่ สาม ครั้งทุกครั้งอะ่ะ แล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ จะเป็นการมอบ debuff นะครับห่วงโซ่แห่งการแก้แค้น สอง วินาที ห่วงโซ่แห่งการแก้แค้นนะครับคือ debuff ลดต้าน critical ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าที่ดูไม่มีลดหลบกับลดก่อนนะ แสดงว่าเซียงอีนะครับ โซอีอิงกิตนะครับยังอยู่รอดนะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้งานโจมตีต่อเนื่องสามครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดใช้งานดาบสองคม ดาบสองคมจะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับ เท่ากันเลยนะ คือ สามร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในขอบเขตก็คือเป็น skill หมู่นะครับ สี่ เมตร เมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ จะทำการขจัดผลที่เป็นประโยชน์ก็คือล้าง buff ได้ด้วย แล้วก็มี debuff นะครับหมดสติก็คือ stun นะครับ สอง วินาที โอเค มาวิเคราะห์กันนิดนึงเป็นการตีติด critical ที่ค่อนข้างแปลกนะครับ ก็คือในการตีติด critical แต่ละครั้งอะผมเดาว่านะ น่าจะมีการ random การโจมตีตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดติด สอง ครั้งกับ สาม ครั้งเนี่ยมันแน่นอนว่า damage มันแรงกว่าพวกตัว damage ในปัจจุบันทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะแทโอยอนฮีนะครับอืมหรือว่าพวกคิมดกจาทั้งหมดอะก็คือจะแรงกว่าทั้งหมดเลยนะ แต่ถ้าเกิดมัน random ได้หนึ่งครั้งก็น่าจะพอกัน แต่แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดตบจิตโจมตีสามครั้งนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีเป็นหมู่เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นเท่ากับว่า max สุด damage ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการติดติดติด critical แค่ครั้งเดียวเนี่ย แถมจำนวนฮิตก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คือสามฮิตต่อครั้งเลยนะ แล้วก็ล้าง buff ได้ ตัว debuff นะครับเป็นลดต้านคี โอเค ต่อไปเป็น Active Skill นะครับ ก็คือมอบซ่อนตัวนะครับก็คือหายตัว สิบหก วินะครับ แล้วก็เข้าใกล้เป้าหมายเป้าหมายที่อยู่ไกลที่สุด ก็คือว่าไปตี แสดงว่าอยู่ไกลที่สุดก็ต้องไปแถวหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าคุณจะจับตัวอะไรไปวางนะครับ จะเอาตัวตีใกล้ตีไกลหรือฟังก์ชันไปไว้นะครับ ก็คือมันจะโจมตีตัวหลังเสมอ แต่จริงๆมันก็แก้ทางได้ง่ายนะ ในเมื่อระบุว่าไกลที่สุดอย่างเงี้ย เรารู้อยู่แล้วว่า skill เนี้ยใช้ใน arena นะครับ ก็ถ้าเกิดจะแก้ทางตัวนี้ก็แค่เอาตัวอะไรสักตัวหนึ่งอย่างซิลเวียก็ได้ที่อมตะนะครับไม่ไม่ได้ดิ เออซิลเวียมันอมตะก็โดนล้างได้อยู่ดีเนาะ เออ มันจะแก้ทางมาเรียบร้อยเสร็จสรรพในใน skill เนาะ ก็ damage ถือว่าแรงมากๆนะครับ สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าเดี่ยวเนี่ย แทบจะตายในทีเดียวเลยนะ แล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ จะมี buff ผู้ติดตามยามค่ำนะครับ ยี่สิบ วิ ตัว buff นี้นะครับจะเป็น เพิ่มอัตราคียี่สิบสี่ เพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือพอจิ้มเสร็จนะครับ ก็คือจ้วงต่อเลย จ้วงตีติดคีแล้วก็ตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะ ยังไงก็คือเป้าหมายที่โดนอ่ะตายชัวร์นะครับ เพราะว่ามีล้าง buff อีกอมตะก็ไม่รอด แล้วก็มี debuff จองจำนะครับ ก็คือห้ามหนีนะครับ ล็อกไข่หกวิ คือ debuff ใน skill active นี่คือดักมาหมดทุกทางแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ให้หนีแบบตายในช็อตสองช็อต แล้วก็เดี๋ยวนะ ตัว buff เองนะครับ มี buff ซ่อนตัวหายตัว สิบหก วิเนี่ย หมายความว่าใช้แค่ สอง ครั้งนะครับ ก็คือจบการต่อสู้ได้เลย อืม แล้วก็ตัว buff นะครับ ที่เป็นอัตราคีกับความเร็วเนี่ย ก็นานถึง ยี่สิบ วินะ หมายความว่าถ้าเกิดครั้งต่อไปอ่ะ ตีไม่ติดนะครับ ก็ยัง ตีไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมี buff อยู่นะ เอาเป็นว่า skill active เนี่ย ถือว่าใช้งานใน arena ได้ค่อนข้างดีเลยแหละ หลักๆตัวนี้ผมคิดว่าใช้ได้ทั้งสองโหมด ก็คือ stage ก็จะหวังพึ่งใน damage นะครับของการตีติดคีนะ การล้าง buff แล้วก็การลดต้านคีนะครับ ส่วน arena จะเป็นหวังผลในเรื่องของ skill active นะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของตัว warp เนี่ย ถ้าไปอยู่ใน stage อะ position มันจะเปลี่ยนนะ ยังไงเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งตอนที่มันเข้ามาจริงๆนะครับ ก็คิดว่าเบื้องต้นน่าจะกดแหละเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ต่อไปจะเป็นมู่หลันนะครับ มู่หลันเป็นตัวตีใกล้ ที่ตีใกล้ที่สุดก่อน damage critical นะครับ สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นจำนวนฮิตนะครับก็คือ สิบ ฮิต ไม่ได้หมายความว่า damage ที่ไปคูณ สิบ นะ มันคือ สองร้อยยี่สิบห้า หาร สิบ ก็คือต่อครั้งคือ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ให้คิดถึงคิดอะคิด ให้ตัวคิดที่ปรับมาก็คือเป็น สิบ ฮิตเหมือนกัน เอา damage ไปหารนะครับ แล้วก็เป้าเดี่ยวนะครับ จะมี buff อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับเลเวลห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเอง แล้วก็เมื่อโจมตีระยะใกล้นะครับ จะเพิ่มปริมาณความเสียหายสุดท้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังๆเนี่ยตัวประเภท Final Damage มาเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้คือระบบระบุเป็นตัวตีใกล้เลยนะ ก็เบื้องต้นเนี่ยเป็นตัวที่คิดว่า damage น่าจะโหดจัดเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ย ไอ้ตัวที่มีหลายๆตัวอย่างแทโอนะครับเซียงอีเนี่ยมันจะทำการ boost damage ได้สูงมากยิ่งถ้าเกิดมียอนฮีในทีมด้วยนะ แล้วก็การที่มันโจมตีระยะใกล้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าใช้งานยังไงนะ เพราะว่าใน stage ไม่ได้ทุกตัวนะที่เป็นระยะใกล้ ต่อไป skill active เป้าเดี่ยวเขาเป้าเดี่ยวหรือเปล่า อ่าไม่ใช่เป้าหมู่นี่หว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ก็เป็นจำนวนฮิตเหมือนกันนะครับ สามสิบฮิต ในระยะเวลา สาม วินาทีนะครับ ขอบเขตคือ สี่ เมตรรอบเป้าหมาย แล้วก็เพิ่ม Final Damage ระยะใกล้เหมือนกันนะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปว่าทั้งสอง skill นะครับเป็นเน้น Final Damage แล้วก็จำนวนฮิตเป็นหลักเลย เขาบอกกันว่ามันจะใช้ใน content ของ บอสกิลนะครับ เดี๋ยวไปดูบอสกิลกันต่อ ก็จะมีเพิ่ม costume นะครับ costume ของเจ้าคายถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆตัวนะครับ ตัวที่เป็น costume เนี่ยทำไม่ค่อยสวยเท่าร่าง original นะ แล้วก็มิวมูหลันนะครับ อ่ะแล้วก็ costume legend ใหม่นะครับของชองมายองนะ ก็เดาว่าน่าจะมาในสัปดาห์ต่อไปนะ สัปดาห์ถัดจากสัปดาห์ที่อัปเดตนี่แหละอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็นตู้กาชา สามแสนหนึ่งหมื่น เพชรนะครับ แน่นอนแหละ เพราะว่ามาในทุกรอบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจำสารพัฒนากันได้นะครับ ตอนที่ collab จะเข้าอ่ะ ผมก็วิเคราะห์ไว้แล้วว่าต้องมาลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าตัว collab มันอยู่ สี่ สัปดาห์ไง มันไม่ได้เข้ามาในสัปดาห์ตอนอัปเดต แต่ว่าเข้ามาในสัปดาห์ที่สองนี้นะครับ แล้วก็ระบบกิลนะครับ อันนี้ถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียดมากนะ content guild นะครับ สามารถแชทได้ บอสกิลได้ศึกกระชับมิตร แล้วก็สนับสนุนเมนูอาหาร เปิดเมื่อ stage สามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จะมีไอคอนกิลขวาบน สร้างกิลโดยใช้ ruby นะครับ ก็น่าจะหมื่น ruby หรือเปล่า แล้วก็กดโปรไฟล์สมาชิกกิลตรวจสอบข้อมูล stage arena จัดทีม เหมือนแชททุกอย่างแหละโดยพื้นฐานนะนะ ก็คือปรับปรุงมานะครับ แล้วก็มีศึกกระชับมิตรนะครับ สู้กันเองได้ ในเมนูกิลสามารถรับเมนูอาหารได้วันละหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็สนับสนุนเมนูอาหารให้สมาชิกในกิลได้ อันนี้คิดว่าคนที่บริจาคให้เมนูอาหารที่แบบล้นๆน่ะ น่าจะได้สิ่งตอบแทนกลับมาด้วยนะ แต่มันไม่ได้บอกว่าคืออะไร ส่วนคนที่อยู่ในกิลนะครับ ก็สามารถกดรับอาหาร เป็นช่องทางในการเพิ่มอาหารได้อีกช่องทางหนึ่งนะ แล้วก็สามารถเข้าร่วมได้โดยหากิลจากรายการกิลแนะนำหรือว่ากรอกชื่อกิล สามารถขอเข้าร่วมได้สูงสุดสิบครั้งนะครับ ในเวลาสั้นๆน่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดได้เข้าร่วมกิลแล้วคำขอทั้งหมดจะหายไป หนึ่งกิลนะครับ อยู่ได้ สามสิบ คน สามารถรับรางวัลได้วันละหนึ่งครั้ง ก็คือการปุ่มเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ไม่วันแรกที่เข้านะครับจะยังเช็คชื่อไม่ได้ เช็คชื่อในวันต่อไป หัวหน้ากิลสามารถเลือกรองกิลได้หนึ่งคนนะครับ การแต่งตั้งนี้นะครับ แล้วก็สามารถแต่งตั้งให้รองมาเป็นหัวหน้ากิลก็ได้ กิลและรองกิลนะครับ สามารถแก้ไขโปรไฟล์กิลรับคำขอได้ แล้วก็จะมีแต้มกิลนะครับ ไปใช้ซื้อสินค้าต่างๆ มีการอัพเลเวลกิลนะครับ โดย เอ็กซ์ พี กิลที่เพิ่มขึ้น จากการเช็คชื่อประลองกิลประลองบอสกิล แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Q ที่สมาชิกได้รับนะครับ จะปรับใช้ให้เลเวลกิลแล้วก็สินค้าที่สามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับ จะปลดล็อกตามเลเวลของกิลด้วย ก็น่าสนใจว่าร้านค้ากิลจะขายอะไรนะ แล้วก็ถ้าเกิดออกจากกิลนะครับ สามารถร่วมใหม่ได้ในวันรุ่งขึ้นนะครับ เป็น เจ็ดโมงตอนที่มัน reset ทุกอย่างนั่นแหละ แล้วก็หากสมาชิกกิลไม่ได้เชื่อมต่อเกมเกิน เก้าสิบ วันกิลจะถูกปิดอัตโนมัตินะครับ หน้าตากิลก็จะประมาณนี้นะ เป็นหน้าจอตัวอย่างนะครับ เพิ่มการประลองบอสกิลนะครับ ก็ให้พูดง่ายๆว่ามันคือ raid บอสนั่นแหละ ก็ต้องร่วมมือกันระหว่างกิลนะครับ ในหนึ่งซีซั่นสมาชิกแต่ละคนสามารถเข้าร่วมประลองบอสกิลได้หมด สาม ครั้ง จัด สาม ทีมนะครับ ด้วยอัศวิน สิบ คนก็คือทีมละ สาม เท่ากับว่า สามสิบ ตัวนะ ก็เหมือนกับ สามสิบ วี สามสิบ ก็คือง่ายๆว่าไอ้สามครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ทีมเดียวตีได้ สาม ครั้งนะครับ แต่เป็นใช้ สาม ทีมนะครับ ตี สาม ครั้ง รับแต้มกิลได้ปริมาณตามความเสียหายที่สะสม ยิ่งสร้าง damage มากก็ยิ่งรับแต้มได้เยอะนะครับ แล้วก็จะอันดับตามแต้มคิวนะครับ มีการรับรางวัลเหมือนกัน ก็เหมือนกับ Arena สามสิบ วี สามสิบ แล้วก็พวกมังกรขาวอะไรพวกนั้นแหละ เอ่อ มีรางวัลอันดับนะครับ แม้จะดำเนินเพียงหนึ่งครั้งก็คือตีไม่ครบหรอ รับทางเมลนะครับ แล้วก็เนี่ยรับแต้มกิลจากบอสกิลแล้วก็ซื้อสินค้าในร้านได้ ตัวประลองกิล reset เวลาเดียวกับ dungeon กิลนะครับ ก็คือ เจ็ดนาฬิกา แล้วก็มีช่วงประมวลผลด้วยนะครับ โดยจะเริ่มวันพุธ แปดโมงจนถึงวันพุธ เจ็ดโมงนะครับ แล้วก็ประมวลผล อ๋อ ชั่วโมงเดียวนะ เท่ากับว่าก็จะเหมือนกับ arena เลยนะ ตีไปเลยนะครับ เจ็ดวันรวด แล้วก็มีประมวลผลช่วงสั้นๆ หนึ่งชั่วโมงนะ อ่าเนี่ยเห็นไหมตามรูปเลย บอสในรูปก็จะเป็นปีศาจวัวนะครับ แล้วก็ใช้ สาม ทีมนะครับ นั่นเท่ากับว่าเดี๋ยวนะ เราจะต้องแบ่งตัวที่เป็น buff ทั้งหมดนะ เท่ากับว่า Seven Knights ทั้งหมดใช้ได้ปกตินะ ส่วนไอ้พวกที่มาแทนอย่างอะไรอะคิมดอกจาชองมายองก็ใช้อีกทีมหนึ่ง เพราะว่ามันต้องมีทั้งตัว buff โจมตี ใช่ไหมโจมตีอัตราคีแล้วก็ damage คีครบทั้ง สาม ทีมอ่ะ ก็หลักๆก็จะมีคิมดอกจาในโจมตีใช่ไหมแล้วก็ไอรีน อีกตัวอะไรอ่ะ คอนโฮใช่ไหมเออคอนโฮตีใกล้ แล้วก็อย่างพวกไปเจียวขึ้น ก็คือไอ้พวกที่ความสามารถซ้ำกันอ่ะ ต้องแบ่งแยกไปใช้กันหมด สาม ทีมเลยอ่ะ เออ น่าสนใจนะ คอนเทนต์นี้ แล้วก็เพิ่มเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้สำหรับคนที่อยากเสพประวัติของตัวตัวละครนะครับ อ่ะมาแล้ว part ตัวใหม่นะครับ นี่จะนี่จะสารเทล่า อ่ะเดี๋ยวจะหน้าตาก็รางวัลฟรีก็นั่นแหละ มีช่องเดียว ส่วนรางวัลพิเศษนะครับ มี สองถึงสาม ช่อง ก็น่าจะเหลื่อมล้ำกันน่าดู เดี๋ยวมาดูราคากันอีกทีนะ แล้วก็เพิ่มของขวัญพีน่านะครับ ก็คือเมื่อใช้ของขวัญพีน่านะครับ การ์ดที่เหลือของอัศวินจะเพิ่มขึ้นหนึ่ง ไอ้คำว่าการ์ดที่เหลือเนี่ยผมสงสัยจังเลยว่ามันเพิ่มขึ้นหนึ่งตลอดหรือว่า อ่ะเนี่ยในรูปเนี่ยเห็นไหมมันเป็นศูนย์ดาว เป็นหนึ่งทับสามพอกดใช้พีน่าจะกลายเป็นสองทับสามคำถามคือสมมุติว่า คุณมีอยู่ในช่วงนะครับ หนึ่งดาวก็คือใช้สี่เศษใช่ไหมแล้วมันเริ่มที่หนึ่งเนี่ยถ้าใช้พีน่ามันเพิ่มเป็นสองแล้วถ้าเกิดสมมติคุณมีสองล่ะมันจะเพิ่มเป็นสองคูณสองเท่ากับสี่หรือว่าเป็นสองบวกหนึ่งเท่ากับสามอันนี้น่าสนใจมาก ซึ่งไอพีน่าของขวัญพีน่าก็จะอยู่ใน part ด้วยนะครับก็น่าจะต้องลองซื้อมาเพื่อ test แหละยังไงเดี๋ยวผม test ให้นะครับหลังจากที่มันเปิด แล้วก็ quest guide ใหม่ stage ใหม่นะครับอีกแปดร้อย stage แล้วก็อิทธิพลไปเจ็ดสิบสามแล้ว อ่านี่จะมีการเพิ่ม stage ของ เมนะครับจดหมายเมเนี่ยเท่าที่ได้ยินมาเขาบอกว่ามันจะเจอในช่วง stage ต่ำๆมาประมาณต่ำกว่า สี่พัน มั้ง ก็คือคนที่อยู่ stage ประมาณหมื่นหนึ่งอาจจะแทบไม่เคยเห็นเลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดไม่รู้ขยายมาถึงระดับไหนนะแต่คิดว่าหลักๆมันช่วยคนที่แบบยังไม่ได้มาไกลอ่ะมันจะได้พวก buff พวกอะไรเงี้ยเพิ่มเติมนะ แล้วก็นี่จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับเมื่อ ใน stage ฝันร้ายนะครับพวกช่องแชททั่วไปช่องแชทสุ่มกลุ่มช่องแชทกิล ปรับ balance skill คาวเฮลอนนะครับ ก็โจมตีทั่วไปก็เพิ่มขึ้นนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage critical นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเท่าใกล้เคียงกับพวกตัว damage ในปัจจุบันเลยนะ แล้วก็ปกติจะเป็น mini stun แข็งทื่อนะครับ อันนี้จะเป็น mini stun เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่ม damage final นะครับต่อตัวที่ติดใบซึ่งผมก็ยังนึกไม่ออกนะมันจะไป combo กับตัวอะไรก็จะมีแค่เดลโลนเดลโลนตัวเดียวใช่ไหม แล้วก็ Active Skill นะครับจาก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามเมตรเป็น skill หมู่เพิ่มเป็น อ่ะมีล้าง debuff เพิ่มมานะครับ แล้วก็เพิ่ม damage เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าปรับมาค่อนข้างดีเลยนะแต่ก็ยังไม่รู้จะใช้ใน content ไหนนะครับ อัมพาตนะครับ หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับ ต่อไปออก้านะครับปรับออก้าด้วยเหรอเห็นในเมื่อวานไม่เห็นมีบอก damage เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า critical เป็น สองร้อยห้าสิบ เท่าเดิม แล้วก็ไป buff เลือดไหลเท่าเดิมนะครับ damage เลือดไหลเท่าเดิม แล้วก็อันนี้เมื่อโจมตีเป้าหมายที่ติดหิมะกัด จะเป็น final damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ เดี๋ยวนะหิมะกัดมีใครอ่ะที่นึกออกก็จะมีสไปซ์ เฮ้ยเดี๋ยวนะแปลกๆละตัวหนึ่งเดลโลนเหรอตัวหนึ่งสไปซ์เหรอ แล้วก็ skill active นะครับ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยนะ แต่ว่าออก้าปกติมันไม่ได้ยิงเร็วไงค่อนข้างจะยิงช้านะครับ อ่าแล้วก็ buff ความเร็วโจมตีเหมือนเดิมนะครับ เออเดี๋ยวนะมันไม่มีปรับตัวอื่นเพิ่มแล้วใช่ไหม มันปรับสองตัวนี้มาพร้อมกันตัวหนึ่ง Final Damage ใบตัวหนึ่ง Final Damage หิมะกัด ผมรู้แล้ว มันใช้ในนี่ไง content ปีศาจวัวนี่ เพราะว่าที่ผมบอกไปใช่ไหมว่ามันต้องจัดสามทีมแสดงว่า เออ Seven Knights ทุกตัวตอนเนี้ยต่อให้ถูกแทนที่นะครับก็ไม่ตก meta ว่ะ มันจะต้องถูกมันแยกใช้กันไปอ่ะก็คือต้องมี buff ครบทุกประเภท แล้วก็พอมีตัว Final Damage เพิ่มเข้ามา ก็จะเป็นการเสริมให้บังคับใช้อ่ะก็เดลโลนที่ชองมยองแทนที่ก็ใช้ในทีมหนึ่งนะครับ มันจะไป combo กับคาวเฮลอนทำให้ damage ตัวที่เป็นปีศาจบัวนะครับเพิ่มขึ้น ในขณะที่สไปซ์อ่ะหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ใช้ใช่ไหมใช้เตียวเซียนอย่างเงี้ยแต่ผมยังใช้อยู่อย่างเงี้ยก็มา combo กับเจ้าออก้า แล้วก็เดาว่าการปรับคาวเฮลอนอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเอ่อ rerun ตั๋วฟรีแน่เลย ส่วนออก้าเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ตู้ rerun ตั๋วฟรีอ่ะจะเข้ามา จะเข้ามาเป็น สองตัวก็คืออัปเดต patch ต่อๆไปไม่ใช่ครั้งนี้ ออก้าน่าจะเพิ่มได้ด้วยให้ของขวัญพีน่านี่แหละ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะจำกัดแค่บางตัวนะ ที่เลื่อนขั้นด้วยวิธีปกติได้ยากก็คือพวกที่ไม่เคยมีตู้ rate นะครับออก้าไม่เคยมีตู้ rate เดาว่าน่าจะเพิ่มได้ ไม่กี่ตัวหรอก น่าจะเป็นพวกตัวที่เขาเซตมาพวกปรับความสามารถแปลกๆ หรือพวก Final Damage อะแน่เลย มาทรงเนี้ย เพราะฉะนั้นมู่หลันนี่คือตัวแดงแน่ๆอ๋อแล้วก็มู่หลันน่ะคุณสังเกตความสามารถนะ ผมตอนแรกผมก็งงอยู่ว่ามันจะใช้งานยังไงกันแน่ สรุปมู่หลันมาใช้งานกับปีศาจบัวเว้ย เพราะว่าปีศาจบัวถ้าเกิดเหมือน stage นะ มันจะมีโล่ทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง ซึ่งมันจะมีทีมหนึ่งแหละที่จะใช้เสี่ยว ถ้าเกิดมันไม่ได้ต้าน ซี ซี นะ มันจะใช้เสี่ยวในการเป็นใบ้ได้ แต่ว่าอีก สองทีมอ่ะ จะต้องใช้ตัวที่เป็นพวกจำนวนฮิต ตัวหนึ่งที่นึกออกก็จะมีเจ้าคิส แล้วก็อีกตัวก็จะมีเจ้ามู่หลัน มู่หลันเนี่ยเฉพาะ skill นะครับ รวม สอง ครั้งก็ สี่สิบ ฮิตแล้วอะตี สิบ ทีก็คือโล่แตกแล้ว ก็คือพวกจำนวนฮิตเนี่ยจะต้องแฝงไว้ในทุกทีมนะครับ เออ มาครั้งรอบนี้คือ content แบบให้เราได้คิดเยอะ อืม แน่นอนเลยเนี่ยปีศาจบัวเท่าที่ดูนะครับ มี buff โล่ห้าสิบครั้ง ห้าสิบ ครั้งแน่ๆ โอเคก็หลายๆตัวก็คือนั่นแหละปรับมาใหม่ ออกแบบให้แบบ support กันนะครับ รวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ปรับปรุงระบบ ย้ายพวกเมนูประจำวันที่ไปที่ห้องลับใต้ดิน ย้ายปุ่มนะครับเข้ากลุ่ม ก็คือแชทยังอยู่นะถ้าย้ายที่ ปรับปรุง ยู ไอ นะเจ collabo ตรวจสอบข้อมูลอัตราการสลายได้เมื่อปลดล็อกพอใน content พอนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน แล้วก็แก้ไข bug นะครับ อันนี้คือกรณีเรียกเจ้าผู้พิทักษ์บุกินะครับ ปกติจะใช้ item เฉพาะใช่ไหมเออจะบอกว่าตู้ผู้พิทักษ์บุกิอ่ะมันยังอยู่ต่อยาวเหมือนกันนะครับ จนกว่าจะจบของ patch ของเจ้าคายเลย เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องรีบกดก็ได้นะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีแจกเพิ่มอ่ะ เพราะว่าเท่าที่มีอ่ะไม่พอจะทำเจ้าบุกิล้างตู้ได้นะ แล้วก็พวกอันนี้คือแก้ไขปัญหาวันสุดกิจกรรม Pick up โยลัง ก็คือแสดงผิดวัน อื่นๆก็พวกนี้นะครับ แต่ละอันก็ไม่ค่อยเจอที่ผมเจออย่างเดียวจะมีแค่เนี่ย บี จี เอ็ม Sound Effect ผิดปกตินะครับ ก็คือเข้าไปในมังกรขาวแล้ว Effect Sound หายอะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะเริ่มไฮไลท์ตรงไหนดีเลย มันไฮไลท์ไฮไลท์ทุกจุดอะปรับ balance พวกที่ Final Damage มา combo กับ Seven Knights ตัวเก่าๆ แล้วก็กิลนะครับ เยอะมากนะ โดยเฉพาะปีศาจวัวที่น่าจะต้องมีลูกเล่นอะ ทำสามทีม ตัวใหม่ สอง ตัวก็น่าจะต้องใช้ได้ทั้ง สอง ตัว แต่ว่ามู่หลานนี่มีมีแนวโน้มจะ ข้ามอ่ะ เพราะว่าน่าจะตั๋วแดงแน่ๆ ถึงจำเป็นต้องใช้ก็เหอะ เพราะว่ายังไงก็ต้องกดคลายก่อนนะ โอเค ทั้งหมดประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูรอวันอัปเดตจริงกันสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ